เข้าถึง ในการนำใช้คอมพิวเตอร์เนาะ และก็ ขอบใจทั้งอันน่ะ อาจารย์เนาะผู้ที่มาสอนมาให้ความรู้ให้แก่น้องๆเบิดคนเนาะ และก็พร้อมด้วยทั้งอาจารย์คำสมัยเนาะมาติดตามอันน่ะ ลูกศิษย์เพิ่นเนาะ และก็ขอบใจทั้งอันสถานที่ที่เพิ่นให้เฮาได้ทำได้ได้เรียนในภายในห้ามื้อนี้เนาะ และก็ขอบใจทั้งอาจารย์บุญยศเนาะผู้ที่มา
อืม
นำพาทั้งอาจารย์ บัวลอยเพิ่นเนาะ แล้วก็ขอบใจอันนะสำหรับผู้ที่เพิ่น เอาคอมพิวเตอร์มาให้เฮาเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาเฮาก็บ่เคยเรียนเนาะย้อนว่าเฮาบ่มีคอม
เหลือสามวิ
เนาะ ก็ แล้วก็ขอบใจเอ่อทั้งอันหลักๆก็คือทั้งอาจารย์ผู้ที่สอนแล้วเนาะที่ อาจจะใส่ต่อทางเฮาเบิดทุกคนในเจ็ดคนเพิ่นสอนผู้เดียวเนาะ เออแล้วก็ทั้งผู้ซอยเพิ่นเออก็คือทั้งอาจารย์ อ่า บุญยศแน่อาจารย์คำสมัยแน่แล้วก็ทั้งกัน ไอ้ชายเนาะผู้ที่มาช่วยมาซื้อมาเบิ่งมาแย่งนำน้องๆเบิดผู้ทุกคน เนาะ และสำหรับบทเรียนที่เพิ่นสอนไปกะ ทางไทเฮาก็สิบ่ได้ส่งเพิ่นคืนเนาะก็สิพยายามปฏิบัติ และถามว่าสิจื้อน้อยหรือจื้อหลายก็อันนั้นอีกอย่างหนึงเนาะ ก็ต่อไปนี่ก็อ้าวขอบอกขอบใจหลายๆ
อ้าวตบมือ
ว่า
เอาต่อไปสว่าง